One Day Trip เที่ยวปีใหม่ใกล้กรุง ไปลุยกันเลย สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ กับฝูงนกนางนวลที่บินมาให้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิด พร้อมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกสวยๆ ที่ขับรถจากกรุงเทพไปได้ ห่างเพียงชั่วโมงเดียว ต่อด้วยหาดวอนนภาจังหวัดชลบุรี อยู่ถัดจากหาดบางแสน ขับรถชมพระอาทิตย์ตกยามเย็น แวะกินอาหารสตรีทฟู้ดราคากันเอง แล้วขับกลับกรุงเทพแบบไม่เหนื่อยมาก อ่างเก็บน้ำทรายทอง จังหวัดนครนายก โอบกอดธรรมชาติเหมือนเขาใหญ่ แต่ขับรถใกล้แค่นครนายก วิวภูเขาและผืนน้ำที่นำรถเข้าไปจอดแคมป์ริมอ่างระหว่างวันได้ ปิดท้ายด้วยทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรี สัมผัสทุ่งทานตะวันสุดลูกหูลูกตา กับอากาศเย็นสบายๆ และถ่ายรูปสวยๆก่อนกลับบ้าน เที่ยวใกล้ๆแบบขับไปเช้าเย็นกลับแบบนี้ คนก็ไม่เหนื่อย รถก็ไม่ทำงานหนักมาก มีความสุขไปอีกแบบ พร้อมลุยต่อปีหน้ากันได้ยาวๆเลยครับ